พี่น้องจ๋าดูคน ดูคนมาซื้อน้ำพริกเรียงแถวกัน ที่ร้านพี่ญาคนรุมค่ะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว
บางคนก็
ลบหน่อยเร็ว
ค่ะบางคนก็มาซื้อเป็น
ถ่ายเลยว่ามาจากพี่ยาโดยตรง
อ่า บางคนก็มาซื้อเป็นถุงนะคะไม่ซื้อเป็นกระปุกเป็นกิโลค่ะอืมเป็นสิบสิบกิโลเลยนะคะที่ร้านพี่ญาคนรุมนะคะ อืมดูค่ะ พี่น้องจ๋า อันนี้ไส้กรอกถุงละร้อย กิโลละร้อยค่ะพี่น้อง น้ำปลาขวดละยี่สิบบาทค่ะพี่น้องจ๋า อยากได้ของดีก็ อันนี้อันนี้คิวคิดเงินนะคะพี่น้องโหยาวเหยียดไปถึงนู่นเลยค่ะ แต่ก็คือต้อง ต้องยอมต่อนะคะเพราะว่าของดี ของดีราคา ไม่แพงนะคะ ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอก กิโลละร้อยค่ะพี่น้องจ๋า ปลาทูหอมห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จ้อปูค่ะ ถุงละสามห้าบาทค่ะพี่น้อง